สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับ Channel Promotion Ford by JiBJiB ค่ะ และจะเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford ค่ะ วันนี้จิ๊บมีรถยนต์นะคะของแบรนด์ Ford ค่ะ เป็น 4 ประตูที่ราคานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามาก ซึ่งน่าจะพูดได้ว่าถูกที่สุดในตลาดตอนนี้ก็ว่าได้นะ เพราะว่ารุ่นนี้ค่ะเป็น Ford Ranger XL Plus เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับ 4 ประตูค่ะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 752,000 บาท มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ สีนี้คือสีบลอนด์เงินค่ะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดง ซึ่งทุกสีราคาเดียวกันหมด เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด ค่ะ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรค่ะ ไม่ได้มีเพียงแค่จุดเด่นเท่านี้นะ ยังมีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ด้านในยังเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เดี๋ยวจิ๊บจะให้ดูค่ะว่าชุดแต่งฟรีที่จิ๊บทำให้กับลูกค้ามีอะไรบ้างจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าที่เห็นได้ชัดเลยนะ เป็นชุดของ F150 แบบนี้เลยสวยๆเลย กระจังหน้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ มีไฟยาวที่ด้านบนของกระจังด้วยนะคะ ก็คือยาวเต็มช่องเลยครบทั้ง 3 ช่อง ผิวสัมผัสเป็นสีดำลักษณะเป็นแบบผิวสัมผัสด้านนะคะ โลโก้ Ford ค่ะทำเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Ford ซึ่งภายในตัวที่เป็นสีดำอะค่ะ มันจะเหมือนกับ glitter ด้วยนะคะ ไม่ได้เรียบๆอย่างเดียว ด้านล่างนะคะจะเป็นสีเงิน ซึ่งตัดกับชุดของกันชนของเขาและที่สำคัญค่ะ รุ่น XL Plus เนี่ยไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าจิ๊บใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของด้านล่างชุดกันชน เอกลักษณ์ของ F150 Spider ก็คือไฟตัว C ค่ะ และที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็น Multi Reflector แบบฮาโลเจนแต่ว่าจิ๊บเปลี่ยนให้นะคะ ให้เป็นโคมของโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ยังเป็นรูปแบบของไฟ Mustang แบบเต็มรูปแบบด้วย เต็มรูปแบบคือยังไง ก็จะมีวงแหวนด้านในค่ะ ซึ่งวงแหวนเนี้ยสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นทรงกลมหรือว่าทรงเหลี่ยม คันนี้ทำให้เป็นทรงเหลี่ยมค่ะ แล้วภายในวงแหวนเนี่ยก็ยังสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ กับ Red Devil Eye หรือ Blue Devil Eye ค่ะ ซึ่งคันนี้ทำเป็น Blue Devil Eye นะคะ พร้อมกับครีบ Mustang 3 ครีบที่วิ่งอยู่ตรงนี้ ไฟ Daytime ค่ะ ลักษณะของไฟวิ่งเนื่องจากว่าเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หรือไฟขอทาง ไฟเขาก็จะวิ่งแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดนะ เขาจะเป็นไฟที่หยุดนิ่งนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ การวางเครื่องยนต์ค่ะของเขาจะอยู่สูงมากๆเลย ส่วนที่สำคัญทำให้สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซน ฝากระโปรงด้านในค่ะ ก็ยังเป็นโช้คมาให้ด้วย ซึ่งเราจะใส่ให้ทุกรุ่นเลยนะคะ และนี่ก็คือจุดเด่นของ Ford นะคะ เดี๋ยวไปดูที่ด้านข้างกัน ในส่วนของล้อ XL Plus นะคะ จะเป็นขอบ 16 มาจากโรงงานค่ะ ซึ่งจิ๊บก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นขอบ 16 นิ้วเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าลายเนี่ยจะสวยมากขึ้นค่ะสำหรับลายนี้นะคะ จะเป็นลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง Monster AT2 ค่ะ ซีรีส์ของเขาจะอยู่ที่ 26570 R16 ค่ะ ซึ่งเป็นยาง All Terrain ที่วิ่งได้ทุกสภาพพื้นถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระหรือว่าเป็นถนนทางเรียบก็วิ่งได้หมดเลยค่ะ เสียงเงียบมากๆค่ะ ตอนนี้ค่ะจิ๊บอยู่ที่ด้านข้างของรถยนต์คันนี้นะคะกับ XL Plus นะคะ 4 ประตู ใส่คิ้วล้อค่ะขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบมีหมุดนะคะ แต่ว่าเราทำการติดตั้งโดยที่ไม่ได้เจาะกับตัวรถค่ะ ซึ่งจะเป็นชุดคิ้วล้อนะคะ ที่มากับชุดกันชน F150 ของรุ่นเขาเลยค่ะ ซึ่งเป็นงานยิงซิลิโคนอย่างดีเลยนะคะ งานเรียบร้อยมากๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์ 2.2 ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาก็คือ 6 สปีด มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ตรงด้านข้างด้วย กระจกมองข้างนะคะ มาจากโรงงานก็คือเป็นสีดำผิวสัมผัสด้านค่ะ เหมือนกับมือเปิดประตูค่ะ ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ผิวสัมผัสด้าน แต่ว่าจิ๊บใส่เพิ่มเติมให้ในส่วนของเบ้ารองมือค่ะ ด้านในที่ช่วยป้องกันในเรื่องของรอย มีโลโก้คำว่า Ranger แล้วก็ยังให้ความสวยงามโฉบเฉี่ยวด้วย ด้านบนนะคะ ใส่คิ้วกันสาดให้ครบเลยทั้ง 4 ประตูนะคะ แล้วก็มีราวหลังคาด้านบนด้วยนะคะบันไดข้างมาจากโรงงานเลยค่ะ ซึ่ง X พัทรุ่นนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะ เป็นชัสซีขึ้นรูปชิ้นเดียวทำให้แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เป็นโช้คแบบไขว้แหนบซ้อนกันถึง 5 ชั้น สามารถ บรรทุกหนักได้ถึง 1.3 ตัน โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยค่ะ แล้วยังมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่เรียกว่า Smart Mount นะคะ ที่เชื่อมระหว่างตัวรถกับ กระบะนะคะ เข้าด้วยกันทำให้น้ำหนักในการบรรทุกค่ะ กระจายแรงเท่ากันตั้งแต่หัวกระบะยันท้ายกระบะเลย เทคโนโลยีดีๆแบบนี้นะคะ มีได้ที่ Ford Ranger ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านท้ายของรถกัน ตอนนี้ค่ะจิ๊บอยู่ที่ท้ายกระบะแล้วนะคะ เห็นที่จิ๊บนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือกันชนค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจิ๊บเปลี่ยนกันชนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นกันชนเหล็กค่ะ อันนี้แข็งแรงมากเลยนะ จิ๊บน้ำหนักประมาณ 50 กว่าๆค่ะ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีห่วงโอเมก้าด้วยนะคะ ที่ใช้สำหรับลากสิ่งของได้จริงนะคะ เป็นห่วงโอเมก้าสีแดง2ข้างเลย มีวินช์สำหรับลากเรือด้วย แล้วก็ยังมีไฟ2ป้ายทะเบียนค่ะ กันชนเหล็กอันนี้นะคะ เป็นของ Outlander ค่ะ มีสติกเกอร์คำว่า Ranger แล้วก็คำว่า Ranger ที่ด้านบนด้วยนะคะ อันนี้ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง พร้อมโลโก้ Ford ที่มีขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือมาจากโรงงาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Ford ค่ะ แต่ว่าจิ๊บใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ารองมือพร้อมปลายดาบให้ความสวยงาม แล้วก็ ช่วยในเรื่องของกันรอยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ไม่พูดก็ไม่ได้นะ เพราะว่า พื้นที่ในกระบะนะคะ เป็นจุดเด่นเลยของ Ford นั่นก็คือลึกถึง 511 มิลลิเมตรที่ทำให้รถคันนี้ค่ะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะค่ะ 1.3 ตันเลยทีเดียว ไฟท้ายนะคะของ Ford เนี่ยก็มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ จิ๊บใส่ในส่วนของชุดไฟครอบให้ด้วยนะคะ ก็คือชุดครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้าย ซึ่งเป็นสีดำผิวสัมผัสด้านนะ เดี๋ยว ไปที่ด้านหน้ารถกันค่ะ ตอนนี้ค่ะจิ๊บอยู่ภายในรถของ Ford Ranger นะคะ XL Plus 4 ประตูค่ะ กว้างมากๆค่ะ จริงๆแล้วรุ่นนี้นะคะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าทำการเปลี่ยนให้ค่ะ เป็นเบาะหนังแล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงทำให้ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะทำความสะอาดง่ายมากๆ เบาะนั่งนุ่มมากค่ะ กว้างจริงๆจิ๊บชอบนะคะ จุดเด่นของ Ford Ranger นะคะก็คือพวงมาลัยซึ่งเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะหน่วงตามความเร็วของตัวรถ ช่วยให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะที่เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะจิ๊บทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นจอ Android ค่ะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้แหละก็คือผ่านทาง การเชื่อมต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับกล้องหน้าค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีแค่เกียร์ธรรมดานะ 6 สปีด เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง เราต้องดึงคันเกียร์ขึ้นแบบนี้แล้วใส่เหมือนเกียร์หนึ่งนะคะ ฝั่งด้านนี้ค่ะก็เหมือนแบบปุ่มกด shortcut ค่ะ ที่ทำให้เราสามารถปรับในโหมดของทิศทางของแอร์ แรงลมแอร์ แล้วก็ความเย็นของแอร์ได้ มีนี่ช่องสำหรับเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ให้ค่ะ เดี๋ยวไป ด้านล่างกันดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Ford Ranger XL Plus 4 ประตูคันนี้ค่ะ กับชุดแต่งที่จิ๊บแต่งให้ลูกค้าแบบฟรี ๆ เลยนะคะ Ford Ranger ค่ะ ไม่ได้แกร่งแต่ภายนอกแต่แกร่งมาจากภายในตามคอนเซปต์ของเขาก็คือ Live the Ranger Life ค่ะ ไม่มีของสิ่งไหนในโลกนี้นะคะที่ perfect 100%แต่จะมีของหนึ่งสิ่งที่เหมาะกับเราที่สุด แล้วคุณคิดว่า Ford Ranger XL Plus Sport 4 ประตูคันนี้เหมาะกับคุณแล้วหรือยังคะ ถ้าใช่เนี่ยโทรมาที่เบอร์ 0626626454 ได้เลยค่ะ โทรมาสอบถามแคมเปญแล้วก็ จำนวนเงินที่ใช้ในการออกรถกับจิ๊บได้นะคะ หรือผ่า สแกน QR code นะคะ สอบถามเข้ามาผ่านทางไลน์ได้ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องของจิ๊บด้วยนะคะ Promotion FORD By JiBJiB ค่ะ แล้วมาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ